สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ครับ เราจะมาแปลกนิดนึง ก็ปกติเนี่ยเราจะมารีวิวแกะกล่องหรือว่าเราจะพาไปเที่ยวญี่ปุ่นใช่ไหมแต่วันนี้ก็คือเราจะเห็นเลยว่าผมก็คืออยู่บ้านใส่ชุดอยู่บ้านธรรมดาอะไรอย่างนี้ ก็เนื่องจากมีเพื่อนๆในเพจหลายท่านเลยนะครับ สอบถามเข้ามาว่าเวลาแอดเนี่ยจะเอาของเล่นไปเที่ยวเนี่ยเราเอาไปยังไง เดี๋ยววันนี้ EP เนี้ยเราก็ถือโอกาสมาสาธิตวิธีการเอาของเล่นเนี่ยไปเที่ยวกันเลยนะเพราะว่าตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงที่เดี๋ยวผมจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดช่วงปีใหม่พอดี ก็เลยจะเอาของเล่นเนี่ยไปเที่ยวด้วยนั่นแหละไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยมาอัดคลิปเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยดูเป็นตัวอย่างเลย แล้วก็แน่นอนครับไหนๆเรามาสาธิตให้ดูแล้วใช่ไหมครับเราก็คงไม่เอา figure แค่แบบขนาดตัวเล็กๆ ปกติธรรมดาเพราะว่ามันอาจจะดูง่ายเกินไปสำหรับ EP เนี้ยเราก็จะเอา figure นะครับ นี่ ดูเป็นไงกล่องใหญ่มาก เป็นขนาด 1/4 นะครับ ก็เป็นขนาดที่ใหญ่แบบพอสมควรเลยอะ1/4คือเรียกว่าถ้าผมเอาไปตั้งในตู้ที่เห็นข้างหลังเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้แน่นอนเพราะว่าขนาด 1/4 เนี่ยสเกลมันก็จะใหญ่ไม่แน่ใจว่ากี่เซนเดี๋ยวหาไม้บรรทัดมาวัดนะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปยังไงป่ะเดี๋ยวเราไปชมกัน แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาดูวิธีการเอาตัวเนี้ยไปเที่ยวนะครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยผมยังไม่ได้แกะเลยเพื่อนๆที่ดูอยู่ก็คงไม่รู้ว่ามันตัวอะไร ก็เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันไปเลยแล้วกันพร้อมๆกัน ก็ถ้าวัดจากขนาดกล่องเนี่ย มีความสูงถึงประมาณ 47 เซนเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดตัว figure อีกทีหนึ่งว่าจะขนาดเท่าไหร่ ขออนุญาตเอาออกทางนี้ ใหญ่มากเพื่อนๆ หมายถึงขนาดตัว figure นะ เอาละครับก็หลังจากที่เราแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการแบก figure ตัวนี้ไปเที่ยวบ้างหลักๆเลยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องมีถุงพลาสติกครับซึ่งปกติผมจะใช้เป็นถุงพลาสติกที่ได้มาจากพวก figure นี่แหละเพราะว่าด้วยความบางกับความนิ่มมันทำให้เวลาเราห่อตัว figure เนี่ยมันจะไม่ไประคายเคืองผิวมันเนี่ยผมก็จะสาธิตให้ดู ปกติเขาอาจจะมีถุงอย่างเงี้ยมาให้กับตัว figure อยู่แล้วถ้าสมมติว่ากรณีเป็น figure แบบตัวเล็กๆอะครับก็ยิ่งไม่ยากเท่าไหร่แต่เนี้ยพอเป็น figure ตัวใหญ่เนี่ยผมก็เลยต้องใช้2ถุงเนี่ยพร้อมกัน ยิ่งถ้าสมมุติว่าในกล่องอะครับเขามีพลาสติกสำหรับตัว figure ให้อยู่แล้วเนี่ยมันก็ยิ่งง่ายแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาไม่มี ผมก็เลยต้องไปเอาพลาสติกที่เคยมีอันเก่าๆมาใช้แต่ว่าพวกพลาสติกหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เขาให้มาในกล่องนะครับเราก็สามารถหยิบเอามาใช้เป็นประโยชน์ได้โหหนักมากเลยนะหนักแบบ feel คล้ายๆเรซินเนี่ยเลยอ่ะ ปกติ figure 1ตัวก็ จะใช้พลาสติกแบบนี้แค่อันเดียวแต่ว่าเนื่องจากอันนี้เป็นขนาด 1/4 ครับ ก็เลยเตรียมมา2อันเลยโอเคก็อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการ ห่อ figure ไปนี่แหละอย่างแรกนะก็คือพวกถุงพลาสติกพวกนี้ที่ผมบอกทีนี้อย่างที่2ก็คือนี่ครับเป็น bubble ก็คือเอาไว้ห่อกันอีกทีหนึ่งแต่เนี้ยกรณีถ้าเป็น figure ที่เราแบบต้องระวังมากๆนะแต่ถ้ากรณีเป็นแบบ figure ตัวไม่ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยครับเราห่อแค่พลาสติกอะแล้วใส่ไปกับเสื้อผ้าเนี่ยจริงๆก็โอเคแล้วแต่ว่าอันนี้เนื่องจากว่าคือเป็นตัวที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะก็เลยควรจะต้องมี bubble ห่อไปด้วยแต่ว่าเดี๋ยวมาดูว่า จะใส่กระเป๋าที่เตรียมไว้ได้หรือไม่เพราะว่าหลังจากที่เราแกะ figure มาแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อครับก็ขนาดก็ยังเล็กกว่าตอนที่เราวัดครั้งแรกนิดนึงเพราะตอนแรกอะวัดตัวกล่องใช่ไหมมันได้ประมาณ47เซนแต่ว่าพอเราแกะ figure มาแล้วเนี่ยก็โอเค figure ยังประมาณ30กว่าเซนครับ30กว่าเซนนิดๆ
A few moments later.
เอาละครับมาลองดู ก็หลักๆเนี่ย พยายามใส่เสื้อผ้าโดยเฉพาะอย่างผ้านิ่มๆ ส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็คือจะเป็นผ้ายืดเพราะว่าผมจะไม่ค่อยใส่พวกผ้ายีนอยู่แล้ว เราก็ใส่ผ้าเนี่ยเข้าไปก่อนคล้ายๆเหมือนเป็นการลองอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่ามันมีขั้นตอนที่มันซับซ้อนหรือละเอียดอ่อนอะไรเงี้ย จะบอกว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นเสมอไปนะคืออันเนี้ยคือเนื่องจากเราเอาระดับ 1/4 ไปไง แต่ถ้าเราเอาตัวเล็กๆเนี่ยอาจก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรขนาดนั้น หลักๆคือใช้ถุงพวกนี้ห่อ หรือ bubble อีกสักนิดนึงใส่ไปอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นปัญหาอะไรแล้วโอเคครับก็ ถ้าเราคิดว่าเราใส่ผ้าที่สามารถกันกระแทกไปได้ระดับหนึ่งแล้วเราก็เอา ของเล่นเนี่ยใส่เข้าไปเลย แต่ให้เหลือพื้นที่ไว้สำหรับใส่ผ้า ที่เหลือด้วยนะ เพราะว่าเราต้องเอาผ้าที่เหลือเนี่ย มาปิดเซฟอีกที จริงๆอ่ะที่ทำ EP เนี้ยก็คืออยากให้ เพื่อนๆเนี่ยที่สะสมของเล่นใช่ไหมเวลาเราไปเที่ยวไหนไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถแบบพาน้องๆ ไปด้วยได้ เรามันคนชอบอนิเมะชอบของเล่นเหมือนกัน ก็สนับสนุนให้ พาของเล่นไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวฐานนะครับ ก็อย่างอันนี้มันเป็นฐานพลาสติกก็คือเราไม่ต้องแบบเซฟอะไรมากมาย เราก็วางไว้อย่างนี้ก็ได้ จะได้เหมือนเป็นการแบบ ช่วยการกระแทก figure ไปอีกทางหนึ่ง แล้วก็รูดซิปปิดครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยเป็นไงแล้วเราก็เริ่มออกเดินทางได้เลย
เอาเดี๋ยว อาบน้ำก่อนยังไม่อาบน้ำ
เฮ้ย ใช่
ไป เสื้อนอนอยู่เนี่ย
2,000 years later.
เอาละครับก็ตอนนี้เรามาถึงที่พักที่ระยองเรียบร้อยแล้วก็ภารกิจของเราตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอา figure ที่คุยกันไว้เมื่อสักครู่เนี้ยซึ่งสำหรับผมก็หลายชั่วโมงอยู่ 1/4 เนี่ยเดี๋ยวไปลองถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำกันเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเปิดกระเป๋ามาแล้วเนี่ยก็คือสภาพดี ทุกอย่าง สมบูรณ์ครบเหมือนเดิม แล้วเราก็จะพาน้องไปถ่ายรูปที่สระกันตามคอนเซ็ปต์ชุด summer มาทะเลนะ โอเคนะครับนี่
อืม ใหญ่มาก
<laughs> ห่อมาอย่างดี ห่อใส่กระเป๋ามาอย่างดี
ใส่กระเป๋าใบหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่ครับเป็นกระเป๋า ใบหนึ่งพอดีเลย จะเหลือแค่ไปใส่อ่างเท่านั้น <laughs> ตัวใหญ่มาก
อืม เบลอเลย
น้องอ้วนครับ
อ้วนเฉพาะจุด
อ้วนถูกที่
อ้วนถูกที่
เฮ้ยแต่ตรงอื่นก็เขาก็อวบนะต้นขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ธรรมดาแหละ
ใช่
เราใครจะแห้งแล้วมีอยู่ตรงเดียว ถามผู้มีประสบการณ์อ้วนนี่ ไป
ว้าเตรียมความพร้อมไปครับ
อุปกรณ์พร้อม
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ โอฮาน่ารีสอร์ทนะครับที่จังหวัดระยองก็เป็นอีกจุดที่ ตรงสระว่ายน้ำค่อนข้างสวย เพราะว่าเขาจะมีสองสระเลยมีทั้งสระใหญ่ที่แบบมีหินแล้วก็สระ แบบว่ายแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้วยแล้วก็ไปถ่ายรูปด้วย โอ้มีคนด้วย มีคนเล่นมีคนว่าย
อืมอยู่ติดกันนี่เอง
ใช่
เดินนี่ก็เหนื่อยแล้วไม่ต้องไหว้แล้ว
เดี๋ยวเราไปเลี่ยงจุด
ใช่ค่ะ
ที่ไม่มีคน เรามาถึงที่แล้วเราก็ ต้องประกอบกัน อลังการมากเพื่อนๆ เป็นครั้งแรกที่พก figure 1/4 มา บางทีผมก็ไม่เข้าใจตัวเองกัน โอเคตรงแล้ว ชึบ ต้องเอาพลาสติกออก แล้วก็ ปึ๊บ
ไปลงน้ำ
<laughs> ไม่ได้ นี่
หามุมกัน
หามุมกัน ตรงไหนสวย ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็เห็นต้นไม้นั่นนะ
ใช่
โอเค
เห็นหินเนี่ย
โอเค โอเคครับเพื่อนๆก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิป EP พา figure 1/4 มาถ่ายรูปมาเที่ยวนะครับขอยังไงให้ มาถึงเนี่ยอย่าง ปลอดภัยไร้รอยขีดข่วน นะครับหลับเต็มตื่นเฮ้ยไม่ใช่อันนั้น ไม่ใช่โฆษณา ผ้าปูที่นอน <laughs> ครับก็สำหรับ EP นี้ครับก็ยังไงท่านใดคิดว่าถ้ามีประโยชน์นะครับก็อยากให้เพื่อนๆพา figure พาของเล่นไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับคือแอดจะได้รู้สึกว่าวันนี้คือเรามันเนี่ยมาทำคลิปมาทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นเลยว่าการพาของเล่นไปเที่ยวเนี่ยคือ มันฟินแค่ไหนแล้วก็มันไม่ได้ยากเลยนะครับนั่นแหละครับก็ยังไงถ้า EP นี้นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วชอบนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ รวมถึงตัวผมเองด้วย ก็ยังไงฝากติดตาม EP หน้านะครับว่า Toysgotravel เนี่ยที่เราพา figure เนี่ยมาเที่ยวเนี่ยเราไปเที่ยวที่ไหน แล้วก็มีเรื่องราวยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปแบบเที่ยวปีใหม่แบบเต็มๆกับ Toysgotravel ติดตามได้ใน EP หน้าครับ EP นี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ